สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำลาวของเราชุดสรุปนะคะ สูตรของแอดนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสถิตินะคะ สถิติหลักร้อยนะคะ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มของเราบางทีมันชอบกอดกันมาเนาะ งวดก่อนนะคะ งวดก่อนน่าเสียดายนะคะ แอดมี 4858 นะคะ ชุดสรุปของเรานะคะ 4858 นะคะ ตัวชุดสรุปวัดใจนะคะ มันดันมา 845 นะคะ โอ้ย อยากเอาหัวโขกเสา อันนี้เป็นชุดสรุปนะคะ ชุดสรุป 3 ตัวบน 2 ตัวบนของเราเนาะ FC ก็เห็นแล้วนะคะ นี่นะคะ มีทุกตัวนะคะ ยกเว้นตัวออก เอา 847 ว่าซั่น <laughs> หวยบ่ถืกมือก็เลยเขียนผิดค่ะ อ่ะ ซ่างมันเถาะ เอานี่นะคะทุกคนนะคะ นี่ก็เป็นของงวดก่อนนะคะ งวดเก่านะคะ แต่ว่าหลักร้อยจึ้งมากเลยนะคะ งวดเก่านี่เนาะ นี่นะคะ งวดเก่านี่หลักร้อยก็กอดกันมาอีกแล้วนะคะ 83 มาดูงวดนี้แอดจะให้ตัวไหนนะคะ แอดจะให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคน มาดูกันนะคะ ช่องเรามีหลากหลายสูตรหลากหลายแนวทางนะคะ ทุกคนชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ชอบค่อยตามนะคะ เดี๋ยว นั่นเห็นบ่ ลืมอีกแล้วว่าจะเขียนหลักร้อยสูตรหลานนะคะ จะเขียนหลักร้อยสูตรหลาน เอาให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ เจ้าแม่เน้นมานะคะ ของหลานนะคะ เจ้าแม่เน้นไปที่ชุดไอ้นี่นางนะคะ นางให้ 70 ใช่ไหมคะ 72 นะคะ 702 7303 นะคะ นางเน้นสี่หางนะคะ ตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะอันนี้นะ 7606 นะคะ 7909 นะคะ นี่เผื่อใครชอบนะคะ นางเน้นให้นะคะ อันนี้ก็เป็น 70 เป็นตัวเด่นนะคะ 70 เป็นตัวชุดวินนะคะ วัดใจ เลขติดบนล่างนะคะ 470 วันนี้มี 4 มี 7 มี 0 แน่นอน เอาข่อยขึ้นมา 59 56 บัดนี้ <laughs> 470 แอดชอบ 59 56 นะคะ ใครชอบ ใครจะไป 59 56 ระวังนะคะ งวดนี้แอดมักตัวใดล่ะ แอดมัก 59 56 ค่ะ จับตาดูสูตร B1 B2 นะคะ ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเขียนร้อยหลานแป๊บหนึ่งนะคะ แอดลืมนะคะทุกคน โอ้ย เพิ่งจะทำเสร็จนะ จะกินยามา แอดไข่แตกค่ะทุกคน ไข้ทับฤดูนะคะ ขออภัยเลยนะคะ แนวทางวันนี้อาจจะล่าช้าหน่อย ปวดหัวนะคะ ปวดหัวมากเลยเนาะ เอานี่นะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้นะคะ แอดก็จะไปตลาดนะคะ ทุกคน ไปตลาดไปขอเลขผีบ้านะคะ เข้าไม่เข้าไม่รู้ค่ะ ขออย่างเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ เผื่อ FC ชอบด้วยนะคะ ก็จะเอามาฝากนะคะ ชน 198 นะคะ นี่นะคะทุกคนเนาะ ลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ตัวนี้แนวทางของเราเนาะทุกคนนะคะ โอ้ยเนาะ อันนี้มันก็อยู่ไส ซ่างมันเถาะ ไม้บรรทัด มาดูนะคะ มาดูก่อนนะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่เนาะ เอานะคะ หลักร้อยของเรานะคะ แอดเอาสูตรหลานเข้ามาใส่นะคะ สูตรหลานชน 198 นะคะ สูตรหลานชนกับแอดนะคะ ชน 198 หาไม้บรรทัดไม่เจอนะคะ ทุกคนนะคะ เวลาจะใช้นี่แหละมันหาไม่เจอ เอานี่นะคะ สูตรหลานนะคะ ชน 198 อันนี้หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยชุดเต็มนะคะ 7890123 นะคะ มันจะกอดคอกันมาไหมนะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่นะคะ 789012 นะคะ ทุกคน 789012 นะคะ แอดเน้นไปที่ตัวชนนะคะ คือ 7890 นะคะ 7890 เด่นนะคะ เด่น 7890 นะคะ เน้น 790 นะคะ เพราะว่า 8 ติดดับสายแข็งของเรานะคะ ดับสายแข็งค่ะทุกคน แข็งบ่แข็งบ่ฮู้ ฮู้แต่ว่ามันดับค่ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตัวนี้ก็นี่เนาะ ก็ชนกันไป วันนี้น่าจะมี 9 นะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ นี่เนาะทุกคนนะคะ ล่างนะคะ อันนี้เป็นชุดล่างนะคะ ใครที่ชอบแบบตัดเองก็ลองตัดดูนะคะ งวดก่อนเข้า 38 ตรงๆนะคะ งวดก่อนเข้า 38 นะคะ เดี๋ยวนี่นะคะ แต้มล่าง 6925 นะคะ 814 เนาะ นี่นะคะ 10473 940 นะคะ ตัวนี้เป็นชุดเน้นของแอดนะคะ เน้นล่าง ชุดบนนะคะ นี่ชุดบนสวยงามพระราม 8 มากเลยนะคะ เอานี่เด้อชุดบนนะคะ จับตามองนะคะ ว่ามันจะมาตัวไหนนะคะ ทุกคน 38 นะคะ 38 56 นะคะ 48 57 แล้วก็ 36 นะคะ ข่อยคือบ่มีศูนย์นำหมู่เนาะบัด 470 เจ้าแม่บ่ หรือจะเป็น 57 บ่คะ มานี่นะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นชุดนะคะ ชุดสรุปบน 2 ตัวของแอดนะคะ ทุกคนนะคะ เน้น 56 นะคะ รอง 36 ค่ะ ทุกคนนะคะ แอดเน้นไปที่ตัวนี้นะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ นี่เลย ชุด 3 ตัวแอดก็วงกลมตัวที่มันเข้าแต้มนะคะ เข้าแต้มทั้ง 3 ล็อกนะคะ นี่เลย ถือว่าเข้าเยอะนะคะ งวดนี้ถือว่าเข้าแต้มเยอะ แถวนี้ใช่หมดเลยนะคะ น่าลุ้นมากเลยนะคะ แถวนี้นี่ นี่แถบนี้ใช่หมดเลยนะคะ เป็นตัวหนอนนะคะนี่ ลองดูนะคะ มันจะเข้าไหมนะคะ ตัวที่เน้นนะคะ ตัวที่ไอ้นี่ให้นะคะ มันหลายชุดนะคะ แล้วก็เลือกเอาค่ะ ทุกคน เผื่อมีตัวที่ถูกชะตานะคะ แอดก็เลือกนะคะ แอดชอบนะคะ แอดก็ 756 นะคะ 7567 756 956 056 นะคะ แอดเลือกมานะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ตัวรองนะคะ นี่ แต่ว่าอันนี้ก็เล็งไว้นะคะ 739 939 นะคะ แล้วก็ 039 เล็งไว้ทุกคู่นะคะ ไปเมิดได้แอดนี่ แอดชอบนะคะ สาย 3 ตัวนะคะ 736 936 แล้วก็ 036 อันนี้คือเราที่เราคัดให้นะคะ FC บอกว่าเอาเน้นให้แน่แอดว่าสันนี่นะคะ ชุดเน้นของเรานะคะ ก็สามหางนี้นะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย ส่วนตัวไปเมิดแล้วค่ะ ข่อยสาย 3 ตัวข่อยมักหลาย โดยเฉพาะ 706 นะคะ เลขรัฐบาลไทยนะคะ 706 เผื่อออก 3 ตัวมาทาง เผื่อมันออกเลขรัฐบาลไทยได้คืนนี้นะคะ มาดูกันนะคะ มาดูไอ้ตัวเด่นนะคะ มาดูตัวเด่นว่ามันจะมีไอ้นี่ไหมนะคะ ทุกคน มี 7 มี 0 ไหมนะคะ ล่าง เพราะว่ามาชนกัน 3 งวดมา 3 งวดแล้วนะคะ 70 ค่ะ งวดนี้ชนที่ 70 มาลุ้นกันนะคะ ว่าล่างจะมี 7 มี 0 ตามที่ชนไหมนะคะ มาดูชุดสรุปแอดนะคะ แอดฟันธงวัดจงวัดใจตัวไหนนะคะ เอาตัวนี้แหละค่ะ มักนำกะอัดโหลดค่ะ นี่นะคะทุกคนนะคะ ชุดวัดใจนะคะ ชุดวัดใจเนาะทุกคนนะคะ สามตัวนะคะ นี่นะคะทุกคน สามตัวนะคะ 756 นะคะ 756 956 056 นะคะทุกคนนะคะ ตัวเน้นนะคะ ตัวรองนะคะ 736 936 แล้วก็ 036 นะคะ นี่เนาะ 38 56 48 นะคะ 57 36 แล้วก็ 10 นะคะ 47 39 แล้วก็ 40 ค่ะทุกคน นี่คือชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปสูตรแอดนะคะ อันนี้แอดก็ทำเป็นสรุปบนล่างเลยนะคะ เอามาครบอยู่บ่ มันคือหน่อยแท้จ้ะ เอาเขียนในชุดสรุปทำไมเหมือนมันหลายหลายหลายคู่นะคะ เดี๋ยวบนมีห้าคู่ใช่ไหมคะ ล่างสี่คู่ บวกกันก็เป็นเก้าคู่เนาะ เฮ้ย มันคือหน่อยแท้ หนึ่ง สอง สี่ ห้า เออ นี่เนาะ ห้าคู่ อันนี้นะคะ แอดชอบสุดก็เป็น 56 นะคะ ทุกคนก็ลองดูนะคะ อันนี้เป็นชุดสรุปสูตรแอดแล้วนะคะ แอดถ้าทำสรุปให้นะคะ ใครชอบด้วยก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ เน้นและย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แอดก็ไม่ได้เก่งนะคะ ทุกคน ไม่ได้เก่ง แต่ว่าชอบทำหวยนะคะ ชอบทำ ชอบตัวเลขนี่แหละค่ะ ชอบทำแนวทางนะคะ ก็ลองดูนะคะ ตัวเองก็ไปด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วไปส่วนมากก็ตามใจฉันนะคะ ส่วนมากก็จะไปตัวที่ตัวเองชอบนะคะ FC ชอบด้วย FC ก็จัดนะคะ FC ไม่ชอบ FC ก็ผ่านนะคะ ระหว่าง 5 กับ 6 นี่แหละค่ะ 5 6 มันจะกอดคอกันมาไหมเนาะนะคะ แอดก็ไม่มั่นใจระหว่าง 5 กับ 6 นะคะ เลยฟันเม็ดเดียวไปที่ 5 นะคะ เอาลองดูนะคะ ทุกคน นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ จะมีคู่ไหนเนาะมานะคะ คู่เน้นข่อยสิเข้านำหมู่อยู่บ่ คู่เน้นแอด ก็ขอให้ปังนะคะ ไปสูตรไหนก็ขอให้หมานนะคะ ทุกคน ไม่มีใครรู้ว่าตัวเลขจะมาตัวไหน ชุด 3 ตัวชุดเน้นนะคะ 3 ตัวชุดเน้นก็นี่เลยนะคะ มันก็จะหลายคู่นะคะ แอดก็เน้นให้ FC ก็เลือกเอานะคะ มีบุญมีวาสนาร่วมกันนะคะ ก็ขอให้มาตัวที่แอดเน้นให้นะคะ เน้นนะคะ นี่นะ เน้น 56 ค่ะ เน้น 5 ไปที่ 56 นะคะ แล้วเราก็จับหลักร้อยใส่นะคะ จับหลักร้อยใส่ ลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ สำหรับสูตรของแอดเนาะ มีหลากหลายแนวทางนะคะ ทุกคนนะคะ แอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ ก็ทำให้ดูนะคะ ทำให้ดู ทำให้ดูกับตัวชอบนะคะ มันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ใครชอบสูตรไหนก็ไปสูตรนั้นนะคะ เพราะว่าช่องเรามีหลายสูตรนะคะ มาดูชุดเต็มของเรานะคะ ชุดเต็มของเรานี่เลยนะคะ แคปเอานะคะ แอดชอบ 456 นะคะ บนแอดชอบ 456 แอดก็เลือก 456 นี่แหละ ในเมื่อมันชนกันแบบไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะทุกคน ถ้าเอาเด่นบนสูตร 1 กับเด่นบนสูตร 2 มานะคะ มันจะชนกันที่ตัวไหน ถ้าเอาเด่นบนสูตร 1 กับเด่นบนสูตร 2 นะคะ ชนกันนะคะ มันชนกันที่ 6 นะคะทุกคน หวยมี 6 ค่ะ มื้อแลงวะ เอานี่นะคะ เด่นบนสูตร 1 กับเด่นบนสูตร 2 ชนกันที่ 6 เนาะ เด่นบนนะคะ เอาเด่นบนสองสูตรมาชนกันนะคะ สูตร 1 กับสูตร 2 งวดก่อนแอดเอาสูตรไหนชนกับสูตรไหนคะ เอางวดก่อนแอดเอาสูตรใดชนสูตรใด มันคือบ่ชน เอาลองดูนะคะ ถ้าว่าชนนี่ก็ชนไปที่ 6 นะคะ ชนไปที่ 6 นะคะ นี่เห็นบ่ 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็ 2 3 4 5 6 เนาะ อันนี้เด่นสูตรใหม่ก็ 6 7 8 9 นะคะ เอาลองดูนะคะทุกคนนะคะ หวยขึ้นสูงเนี่ย เริ่มแรง เดาเอานะคะทุกคน เดาพะยะค่ะ 69 นี่ก็สวยนะคะทุกคนนะคะ 69 นี่ก็สวยเนาะ นี่นะคะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่ 2 นะคะ เดี๋ยวเลขผีบ้าไปตามให้นะคะ แอดก็ไม่ได้ อันนี้แอดไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้แต้มนะคะ คิดติ๊กแค่ตัวเด่นให้ FC ตัวที่แอดชอบนะคะ แอดชอบหลัก 4 5 6 นะคะ อะไรที่ชน 4 5 6 นะคะ ชน 6 นะคะ ตอนนี้สองสูตร สูตรนี้ชนกันที่ 6 นะคะ ชนกันที่ 6 เอ้า แอดเอาสูตรใดชนสูตรใดวะ สูตรที่ 1 มัน 2 3 4 5 6 เนาะ สูตรที่ 2 6 7 8 9 นะคะ ชน 6 นะคะ แล้วค่อยไปเอา 8 มาแต่ไสบัดนี้ โอ้ ชน 6 นะคะ นี่ละ 5 กับ 6 นี่แหละค่ะ ตอนเย็นนะคะ เอาแคปเอาจ้ะทุกคนนะคะ อันนี้หน้า 2 นะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ กับอีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเก็บตกให้นะคะทุกคน กับคลิปเลขผีบ้านะคะ จะประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ ประมาณ 5 โมงเย็นไปเอาก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ เผื่อฟลุกนะคะ เผื่อฟลุกก็เข้ามาดูก่อนนะคะ เพราะว่าสองงวดแล้วไม่เข้าเนาะ มาแค่แบบไอ้นี่นะคะ มาดูกันนะคะ นางจะให้ตัวไหนนะคะ วันนี้นะคะ เผื่อมีตัวที่ FC ชอบนะคะ ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า